ก <G ül üş> ะใครมาล,ลายหลายมาือแล้วก็มาเลยใครมาแน่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเนาะแมนเขาอยู่ไสกระตองเจ้าทีเจ้าทานานะนะเขาเห็ดน้ำเพลนเลยกะใครแน่แล้วโนะอ้แบบได้เออเดี๋ยวเขามาอยูอ่เขากะครอบกระบอกคนอยู่หกักแต่ว่าเขาบะไรใส่เขาบุษมบุษะนะอ่ากะเอื้อยกะเห็ดไปนั่นแหละไปใส่เขาบุษมบุษากนะเอื้อยใส่เพลนนะนะหมายว่าเพลนท่วงเพิลนทานใช่ป คือเฮานี่แหละเนาะคือเจ้ามานี่เอาคอยบ่เอิ้ญจะกินข้าโบคำเจ้าสิบ่เครียดอะไรหายแล้วดิเนาะมานั่งปอกเกือบโบเห็นเอิญโบเช่นเออเนาะว่าแล้วก็แม่นเด้อพี่น้องไงเนาะเป็นไม่รวมเป็นไม้รวมรวมรวมนี่มันเป็นแบบได้จักบ่อันนี้ทำไม้บ่งนั่งบ่อันตัวใดเลยตัวนี้อันนี้ไม้หลายชนิดเนาะได้ก็ได้ค่าแม่นตัวแดงๆอันแต่ว่าจะพวกแบบมอดเจาะคือเฮ่าว่าน่ะบ่บด้มี่ว่าะแบบใหม้ ไช่บ่งนั่งนี่มันมันหมักอยู่แล้วหมอมกันอยู่แล้วเต้แมน่น <c oughs> เออแต่ว่าไม่สักทามันบวก,กินอันนี้เพิ่นว่าไม่มังมีเถื่อนเพิ่นว่าอันนี้ไม่มังมีเถื่อนแม่นบัดเลยว่าบ่เอาไม่มังมีเถื่อนมันบม,มีแล้ว่นก็เลยเอาใส่ให้ นี่พี่น้องเหรอเนะาะพัดทบบรรยากาศแดดแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้อันอยู่เฮือนเวลาพี่น้องเนาะบ่ได้มากก็ <c oughs> ถือว่าเฮงพูดชมพูนอยู่พี่น้องเลยหลายหมื่นพูดชมพูนอยู่ได้เต่าเราบ่าได้เห็ดเบ้อเด๋อเนาะแล้อยาเห็ดตเต่าเห็ดทาสละเบ้อพี่น้องส่วนหุ่มก่อนจะน้อยเนมเข้าไปก็เห็นทางของน้ำพื้นพี่น้องเปิดเลวเลยเนาะ อาพี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นก็นทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยพบพวบกับบ่าวคำเนาะช่วงบรรยากาศยามเด็ดเด็ดกำลังจา้าเด็ดนี้ก็ได้เนาะพอดีแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเกี่ยวกับเขเกี่ยวน้ำตักข้าวตักน้ำน้ำพาทางอันพ่อแม่พี่น้องอิบซีเข้าขอมาเยี่ยมมายามทางอันครอบครัวของเอื้อหละเพื่อนอีกรอบพี่น้องเนาะเขาบาได้ข่ามากก็ที่ว่า หลายมือพอสมควรอยู่แล้วก็จีเข้ามาถ่า,ายคลิปให้กับทั้งพี่น้องได้เบิง่งว่ามีอย่างน่้เข้าขมาน้ำเพื่อนน้ำซานเล่านะพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ก็เห็นทั้งอันบอ่อแสนเพิ่นสั่งเสาเป็นเสาเฮ็ดเทือนในซานนี่แหละพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าคือตอนนี้ก็บ่คิดว่ามีอย่างนเขามาหานาพี่น้องเลยเขาไปทานไทยน้ำกันดีือว่าเขาไปเบิ่งไปโซนน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ มากระต่อนหับดูได้มาน้อยเพื่นนี่มมากระทักทายดู้นะเนาะทักทายดูยได้พี่น้องฮะอึบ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 โอ้โกองเรียนเสลายอยู่ดีเนาะมาแล้วสาวใหม่ประนีะ้เนาะเป็นเป็นไม้อยังเอื่อเน,นี่ยนะ ะไม่รวมแบบไรก็มีโอ้คักอยู่ได้เด้ออือเอาสบายดีเด้อม้าโดนพ่อจุกข่วรเนาะห้ามไม่ได้ขามานี่ก็ได้พี่น้องเ็ไดเนาะเป็นไหม่ร่วมเป็นไม่รวมรวมรวมนี่มันเป็นแบบเดจักบ่อันนี้ห้าม ไม่บงนัง่งเบาอ,อันตัวนั่นแหละตัวนี้อันนี้ไม่หลายชนิดนนเนาะอะไรก็ได้ข้าแ,แม่ตัวแดงๆอัแนแต่ว่าจะพวกแบบมอดจาะคือเขาว่าไงบอดมีแต่ว่าแบบใหม่ไม่บงนั่งมันมันมักอยู่แล้วมกักอยู่แล้วจ้แม่แต่ว่าไม่สักข้ามันบวก,กินอันนี้เพิ่นว่าไม่มักมีเถื่อนเพิ่นว่าอันนี้นะไม่หมวก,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 กมีเถื่อนแม่บัดแต่ว่าเบาอ้าวใหม่หมวกมีเถื่อนมันบหมือนนี่เพิ่นก็เลยเอาใส่ให้นะเนาะต้องใส่ซีมีอันหนึ่งหรือสองอัน

เออนางเอกน้อยเฮาเหตุใดะนะน้ำาน้าโอ้เถอะน้ำหน้า,ออา,นาตอนนัน้นเดือดเลยเนาะคักนะห,นห่อนย่ำไรในแม่น้ำลึกมื่อนี้วันซุกเน,ะนเนะาะมือนี้เนาะบ่ได้ไปเฮียนไปลายมือเลยไดปสองมือเบว่าเพินพ่นเพิ่งยุดอันช่วงช่วง,บ,งบุญช่วงเฮือเนาะบ่ได้ไปน้ำมูบ่าจะ ไปลี่ยนอะไรมูลอยู่บ่เบื่อเบ่อเบ่อหมูมูลเลยบ่โอ้ยหล่อละก็ออกหมดเลยพี่น้องเหรเนาะเปลียนใหไดเตี๊ยมหัวเตี๊มันหัวเพละปิอ่ะซื้อซื้อยางมาเปลี่ยนเครื่องเผ็ดทรรมาหากินแราเตีนยชอบตีนหัวใช่ป้ะเมื่อแรงแหละเป็นเชืสิขึ้นมานี่เป็นใบมาเนาะเราเมื่อพุ่นเมื่อบวนเห็ดเบียกอยู่พุ่น คือเด๋ยวนี้เราเมื่อเหตุยังเสยนอยูอย่ฮะเราก็ตะก,กี้เราก็าตัดไม้แล้วเราบรหายเรา,าเห็ดแล้วเพราะเราก็าเจ็บคืนมาอีกวันสองเสม,มอนะเจ็บมาอีกเลย<อ>เจ็บมาอีกเจ็บขึ้นมาอีกนะว่าสียางบ่ได้อะไรพิดหักเด็กกินยาคือตัวเด็เด็กกินยาสุดอันนั้นนะเป็นมันเป็นสุดหรบอกปลาคำสุดหนึ่งสี่พันจีดอกเ่นสื่อมากินแล้วไขแ้แ<ล>นนะ่ <c oughs> มันไข่แน่แล้วผลมาจีนะเป็นวงังสงเสมอค่ะว่ายาที่ว่าแล้วกินมันมันเป็นมันเป็นเม็ดเป็นอย่างว่าเป็นเม็ดนี่แหละเออเดยวว่ากินแบบมันมีสีเม็ดนะมันเป็นซุ่มเ่รจังสันใช่ไหมเป็นซุ่มอืมเดีว่าแบบพุ่นไปกวดไป็ยังคืออยู่ของหมอเช่นบอทึกดิทั้งอันอาเสียนพ่นพาไปตอนนั้นกินโอยอดีตกกินการทำอิดก็ว่าถือ ัเอามากินกันนาไข่คือีกอะไรคือคือได้ยินเ่วานั้นคือว่านาไข่นาบวมไปไปเช่นนาไข่คือกระกระต้นกระโตเล่ากระไข่ได้กินโรเสียงพาไปตอนนั้นก็เลยยบดไปถือกับยาจะพวกไปเช่นจะย้ำว่าเราเคยกินยาแบบหางไม้หางเออหางไม้หักตอกไปไปเั่นนะมันถือไปเั่นเราถือไปแบบสั้นนะแต่ไปแล้วหาแมวค่ะไปหาแมวแล้วแม่คุระธานได้มาไปเมืองแม่ขอคุณ อไปเอายานบำเพิ่นี่ยแม่มีแต่ลูกสาวเราอยู่ในหันะแม่เอานะวันนี้เขาจัดยาหายบวเป็นแม่เพิ่นมอายุบั่อยใเต้นแม่เแิ่มอายุก็เลยยังมาท่านได้อียานะจังหวะนั้นจนเป็นเดือนเลยเป็นเป็นเดือนเลย่นเมื่อนะเมื่องเฮงอะไรจังหวะสุดนี้สุดกรรนกรคือว่าเมื่อบริเวณเฮงปัี้ช่วนล่างๆในบริเวณเมื่อนะนี่เออ จนเป็นเดือนเตีเมื่อเหึงอะไรแต่เก่าเมื่อก่อนใเมื่อหึงแบบนี้ได้แมวแปลว่าเขาเขาเมื่อเพิ่นเพิ่นบ่เมื่อเดี๋ยวว่าเขาเมื่อน้ำเพิ่นบ่แเละเล้าและเมื่อเองแมวและเขาเมื่อเองเออคือว่าทั้งเงินได้แล้วเมื่อน้ำเอาอยู่เพิ่นแม่เอาพูดได้ใช่หรือเปล่าตลาดใหญ่นี้เขามาเซาตลาดใหญ่นี้็นเดือนคือว่าเนาะเดี๋ยวเขาเอาประจำนะว่านี่ยมัน ผู้นีนนน้นะแม่นนำผู้นี้นะเขาเอาประจมแต่ว่าคนอื่นเขาก็เอาได้อยู่ค่ะแต่ว่าจะเขากินมาแล้วเหมาะหนึ่งหาสิบพันแล้วเขากินบ่ถือแล้วเขาไปเปลี่ยนมกูกับ่ให้เลี้ยนแบบนี้ฮะนะม,มันถือกับอันนเด้ดิแม่นแบบผู้นี้เราจัดยาบะถืนนะอแม่นะถือกับพญาเท้าว่าสัน้นพราะว่าถือดอกกระหมอะหาสิบพันคือกันนั่นแหละเขาจัดยาถือกับพพาเท้าอไม่ว่าเขาามากินเลยกับเบิดเลยกับไปโต้ เน่เอ่อบิร์ด้ราก็ไปต่อมาอีกอันอนี้ผัดเขาผัดโบยู่ขนาดก็เลยยังบันบาทันได้ซื้อมาตุ่มสั่มไปถามท,างท้งสองเถือ่สอสามเถื่อแล้วไปถาม,มนะเจ้าคนวันทันได้มามห่อนเนาะบอกความห่อนอันนี้ได้ยนินมันประกาศเถือห่อนแห้งขนาดพี่น้องเลยเนาะ แต่เร so ื่องของหน้าของในเนี่ยเล้วอันจังมือเลยเฉยเลยเนี่ยเล้ยวเพิ่งเติบเลยเติบเลยใส่งานเรียบร้อยบ่เรียบร้อยเนาะบ่ทุกผิดเราเลยยังแต่เฮือนบัดทีนี่แต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องชาติเนี่ยเป็นอย่างไรทั้งบมเสนเพิ่นว่าอย่างไรว่าขมาเนาะบ่ยังท่านได้มาหาใช่ไหมนี่เราไมีข่าวดีขมาอีกเด้เฉยเลยยังอยู่เนาะฟังไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะคือเสาวในสาวใหม่เนี่ยเขาเอามาคบอันแบบเดียวกันกับเสาดินเลยเนาะ จักจักต so, so, ้นก ough> ็คือดื่มเลยที่ชองต้นเนาะอืมมีแต่ว่าโลพังเบื้งอันนั้พี่นเราเนาะว่าสิมีข่าวดีหรือว่าสิมีงบเข้ามาเอ็ดแบบใดถ้ารุ่นถ้าเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ได้มีมีเงินภายในจะเข้ามาถ้าก็จิมีเบาค้ำนี่เลยมาเพราะว่าเพิ่นก็ไม่ได้เข้ามาเต็มโดนเลยดิ แต่พูดแหละแตงแต่เห็นกันมือนน่นพูดแหละเออมือนที่ว่าพออยู่ทางมื่อัานบ่บอหลแตงแต่มือบคข้ามาเออมือมือ่าสุดมื้นนั่นหรอบ่เออมือมแอราชุมี้น่แม่บุญเข้มมืาด่นหอ่เออมมาอราชดมู้นนนหรเออมือมามนนันบเลยมือมาชเดยน่นเวียืาุนนั่นหรอเือาด้นั่นบ่อชุดงูังนารอบ่เออือมือช่วงนั้นกันหรอบ่เ ขึ้นมาเมื่อนั้นก็ได้พ่อเอื้ออยู่ทางเมื่อนั้นเลยมือที่ว่าขี่รถสล้งมาเมื่อนั้นเมื่อนั้นทันพอดีมือหานราไว้ค่ะไอเมื่อนั้นเราพอกำลังทำหยู่ทางนะได้์ขาดีอยู่บอกระพอได้ขายอยู่แต่ว่าเอาคันสีเอาเมียนโหลดนานะกระเมนพื้นก็ยากนะบางครั้งเมื่อแล้วเราก็ไปไปมาคือเอาน่องไปเขาองเฮียนอย่างนี้นะเอาขาสาวไปเขางเฮียนน่ะ บาดหันหันนี่นี่เดี๋ยวจะเล่าก็ดีชนะเนาะไปตัดพื้นตัดยังกับวอยากให้เราตัดดอกกับจักสิเห็ดอะไดรจักสิเห็ดยังบอกเขาเลยต้บงตัดแกจักสิเธ็ดนะก็เอาสำเอาเราเอาได้่แหละเห็ดสำเห็ดได้คือว่าในเขนวานักก็ดีเท่ากับมวยบนทิศนั่นแหละก็บอกไปแล้วน้ำพื้นอะไรมันหนักนาเด็กก็เขากับหรือว่าว่าง่ายก็หาเอาตัวมันบานทีเขาเอาได้นะในน้อยชมแข่งชมคาเนี่ย นี่ตัด ng อกบ่ล่ะไปตัดเหนื่อยบ่เหนื่อยแต่ปาอันคือมื้อนั้นบ่โดยออืมแต่ว่าอีเพิ่นก็ใส่จักใส่จักเนาะตะกี้เนาะโดยจักดแล้วก็เลยแล้วกับเรากบ่อยากอันนี้แน่ะอืัเจ็บหลังเราแ่สมุิเนาะเราก็ได้ยะยพี่น้องเนาะหลายอย่างตวปีนี้กับปี แต่ก้อนนี่ยอะไรนักที่สุดปีนี่แหละปีนี่ที่ว่าเลื่อยบะนนักที่สุดนักชุดเราเนี่ยเออแต่ละปีกับบริบริเปานนี้กัเป็นยู่แต่ว่าพญาติเราตับเราอักเสบอย่างที่ไหมแต่ว่าเจ็บแต่พญาติเรามามาปีนี่นี่ป้านักสุดเลยเราคบอย่างเลยคุณพูดไปเปลี่ยนมันคนูกอ่อไปเปลี่ยนตาเขาอยู่ข้างล่งเนาะมันนี่อยู่น้ำแม่มันนี่อยู่น้ำแม่น้ำน้องมัน แต่ว <ừ> ่าเรื่องนั้นน้ำเขาหนันเ่ยมีแตี่ิวเขาไปพ่ดเลยเนาะอิ่วน้ำนี่แล้วก็หิวไปพูนโยกน้ำนี่แลละก็หิวไปพืมระวังต๊เด้อเนาะมาเยี่ยมเพิ่งนี่แล้วเออมาเป็นยังไงนะพี่น้องเขาบ่ได้มาก็เถอา อันหลายมือพอสมควรอยู่ตะเกยลาจมกินฮอดอยู่บ่จ้ากันนี่ว่าซั่นกินฮอดแล้วได้บ่ก็เลยพากันมาพี่น้องเลยมาทางบ่จิตเพิ่นแน่เออญาตบ่พอเพิ่นอยู่ว่าซั่นญานประดินบ่จเฮือบ่พาไปวันนีอืยากไปแฮงอยากไปติโอ้ยบ่ได้มีเงินมีค่อยู่อยู่บ่เพิ่นเบบ่กไปประมาณ2น2นแล้วก็มาอืบงเจ้าชมเฮือบ่ เห็นหน่อยเดียวดอกทำเอ้ยบาครังเอ้เห็นหน่อยเดียวดอกก็พาไปยืนคนก็ไม่ไล่ดอกพาไปยืนหน่อยนึงมันแดดตอนเว้นนี่มันสีบซวสำกลางคืนแตอนเว้นนี่มันแดดที่แดดนี่ส่วนลายก็จาสีไปมักแบบมักเที่ยวกลางคืนมันผมมันเย็นเลยพันเข้าไปกลางคืนถ้าผัดบ่มีเวลาเออคือจริงๆแล้เทาไปนเนาะไปแบบห่วงทั้งนี้เนี่ยแบบทีนี่ไปลองเลยห่วงเครื่องห่วงคลองี่แดดนี่ โอ้ยกันมาเข้าไปกนันแล้วเราแล้วนี่ยนะเอาบริยานนะยันประตูไปซ้ำเลยขึ้นหล่อล้างไฟเออลเทา่หลายยางแต่ว่าทาั้งอ้ายเพิ่กอไปน้ำเบาเ <c oughs> มแบบนะื่อวานไปเดี๋ยวได้นะฮ้อขี่รถใชปขี่รถโซเล้ง็ะไปโอ้ขี่รถโซเล้งไปเลยเออขี่ว่าจ้ <c oughs> างรถจ้างล่างไปใช่หรอ <c oughs> <c oughs> แต่ขันขี่เรอตัวเองก็ยังเบิดเป็นแสนๆบอกคับเอ้ยเพื่อไปหอดังเก๋งมันง่ายเลยทีเติมน้ำมุกน้ำมันไปพี่น้องเไหร่นาะกับใครทานว่านนี้ได้ทานเราได้ได้ทานเก่าสอบหรือทานซิปเอสสอบอยู่พี่นะบอกอยู่หุ่นใน้ควัดเลยเ้นควัดแล้วโอ้ยได้ทานซิปสอบ่ะเติมกันเล็กน้อยโออ้ยันนั้นก็เบิดก่อนดอกค่ะเบิดก่อนยังมาทานได้ควัดดอกกับเบิดก่อนแล้วแหละอันนั้นนะโดนันนะ อาจารยววายังมีถ่านตัวนี้ถ่านโมีถ่านเตานี่แล้วก็แล้วเราบริพาลูกไปดอกบัวคำเอ้ยจะได้อดเลยดิไเอยากไปอยากไปเห็นในในสักใครแต่ว่าได้ขวัดถานตัวนี้ถ่านถ่านตัวนั้นนะคือทรงสีเบิร์เบิร์ตเบิร์ตเติงเต้าเขาคนอลไรเนาะเอาเข้าบ่ออันนี้เขาก็ได้ต้องได้ยืมเขามากินเปวนนั้นเลยเนาะการนำดองกินเาด้ะ แต่ว่าเฮามีแนวเห็ดไป็นซีเดสนี่เฮาเฮาเอาน้ำพ่นก่อนกับพ่นกับหายห้เพราะว่าเฮาก็มีแนวเห็ดอยู่เนาะคือนี่ได้เหรอเฮานี่จะหาพื้นหานอันนี้พื้นฐานมือเอาได้มือซื่นหันว่านี่เพป่นบริยูว่าแดดอ่อนๆยังสิเปตัดอีกบุรีแหละตอนแรเพื้นเอาใส่โล่แล้วมาใส่ห้ยเลยกับมืออื่นอะไรจังสิได้แก่ยันเพื้นมาทำเนี่ยพื้นน้ำหันได้เยอะไปเลย ใส่นี่ันนั้นแหะสิไปตัดแถวนี่มันมีแต่อันใหญ่ๆบ่ค่เออมีแต่เหงาบักใหญ่บักใหญ่เาเอาบ่ได้จังซั่นนะันบัตัวน้อยเฮาเก็บมาแล้วะเนาะสําแขนสําอันนี้นะคืนโคลนั่นเด้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดยังเตั้งอยู่บ่โอ้ยบ่ได้ดอกบ่คคือบ่ยนสิหันเบิดรดมันบ่เป็นทาเป็นทาแม่

ตอนมาําอิน่ะก็ยังไล่เลยนะโมหันหเก็บมาเห็ดสองเถื่อเถื่อที่ส<อ>ี่เลยได้นี่บวกข้ามเตาที่สี่เลยได้นี่เตาก่อนเตาําอินค่ะก็ได้เปดเก้าศองเก้าศองมาเตาสองก็ได้สิบสองศอเตานี้ค่ได้สิบเอ็ดสอง,สองใครกลัวมันแบบใครกลัวมใน,นเห็ดนานเลยเนาะใครกลัวมวเอาเห็ดไปนี่ก็เห็นเด้อืดบัตรได้ก็คือบอกนะพี่น้องเลยเนาะพอพอได้แกนะพอได้ก็ได้ ฮาบุมีกับพอได้เจว่าสองแสนสามสี่แสนมะซินาเซนซี่เลยเบบ้าคือช่วงนี้ไดเสกแบบยามเกี่ยวเข่าแบบนี้เฮาบุไดไปครัจ้างบ่บุไดไปกัดบุเคยเกี่ยวเข่าบุเคยบุเคยไปเกี่ยวเข่าเคยบอกมีแต่เฮ็ดทานลักลักด้วยนี่เคยทานเออกัดปีกีกับพอแม่กับมีดดอกไฮนากับฮาบุเคยเฮ็ดนะอเฮาบุบุไดเฮ็ดมาเฮาบุไดเฮ็ดมาแต่พุ่นเนาะ กันตะกี้กันยังน้อยน้อยกว่านี้พอเมย์ห้น่าพอเมย์กับตะกี้กันนี้ยังน้อยกว่านี้อีกเขาก็บุกเคยเห็ดน้ำพอน้ำแม่เราคงยังน้อยเนาะอนนี้ใหญ่มากผลอะพร่นกระขำกระคายเป็นบ้านเป็นเฮือนเป็นบ้านเป็นเฮือนหมนแล้วดีเป็นบ้านเป็นเฮือนคนอะไรกระคลายหมดแล้มื่อเช้าฉีไปเน้อเน้ะมิเตเฮ็ดแบบนี้นี่เฮ็ดแบบนี้เกเออกระคายอยู่ด้วยเห็ดแบบนี้หันสามสี่มือก็ได้อยู่ คือเก่าสอบชิดสอบเป็นสนาเห็ดไปเรื่อยๆเห็ดไปเรื่อยๆเนาะมันแดดไปี่กระวอยบภาเาวเหตุไปในเล็บแบนี้พี่น้องแนมขนาดแนมไปก็ยังโอ้ยพอสิไปตัดมือเศร้านี่กันหันๆนี่ๆซักเครื่องสักของแล้วก็ยาเศร้าว่ามันสวยแล้วมันแดดสูงแนมโมได้ได้แดดโอ้ยบวเดดเห็นก็จำอยู่ดีไม่งี้ยด้วย ไม่ได้แหงอยู่เออยหนว่าบม่ได้มาแต่โดนนะโชคเป็นไปไม่ด้เพราะฉันกะไข่มาหลายหลายมือแล้วเพราะว่าใครมาแน่แล้วเพราะว่าเพราะว่าเนาะแมนเขาอยู่ไสกระตองเจ้าที่เจ้าทันนะเขาเห็ดน้ำเพลนมันกะไข่แน่แล้วค่โอ้แบบได้เออแบบเขามาอยู่เขากระบอกกระบอกคนอยู่คัะแต่ว่าเขาบม่ได้ใส่เขาผุ้ชมผู้ซาขนาดอ่า กะเอือรกะเห็ดไปนั่นแหละไปใส่เขาผู้ชมผู้ซาก็เอือนใส่เพิ่นนะแมายว่าเพิ่นท่วงเพิ่นทานสิบ่แบบคือเฮานี่แหละเนาะคือเจ้ามานี่เอาข่อยบ่เอือรจะกินเขาบวคามเจ้าสิบ่เคิอ่ะก็แล้วหายแล้วดิเนาะมานั่งปอกเกือเห็นเอือ่เห็นหยังมั่วชั่นเออเนาะว่าแล้วก็แม่นเด้อพี่น้องไอ้เนาะก็จังว่าเป็นมาแต่หันแล้วก็บวเฮาบ่ได้วนได้วายน้ำเพิ่นนะก็แม่นังว่าเป็นใครเป็นใครเออแน่ๆคือช่วงนั้นเออเนาะ คือวางหันนะแบบบวสบายแห้งได้บางหนึ่งให้ได้มีแต่เมื่อยแบบว่าเขากินข่าลงไปก็คือโบมียังในท้องนะบอกควาเอ้ยก็คือแมนคือเจ้ามาแบบนี้แหละนี่เอาคอยบัเอิญจะกินข่าคอยกินเชยอยู่นี้คอยบัวเห็ดบัวเมนนี่สิ่เพิ่นก็ต้องอยากให้เออเรามาอยู่น้ำเพิ่อนเรามาอยู่อ่าที่เพิ่นได้ใช่เห็ดยังไดงใช่ เราเอาใส่เขาพุชาเกศก่อนก็ถือซ้ำดอกดอกหน้าจอกหนึ่งเอื่นเสก็แล้วแต่ละมื้อแต่ละเข้าวนะนะอันนี้กับอันนี้ออันนี้ก็คมเสือพี่น้องไงเนาะอ่าคมเสือไฟเล่าเรื่องทั้งตาบุหินอันนี้ก็ได้กับมาวุ่นเงๆเขาสลุมไฟแน่กับพันธมันพอเด็ไปได้เห็ดไปเนาะแนวมันดีแนวมันใครก็เห็ดไปแนวมันดีตัวเขาแต่ละคนในบ้านนี้มีมีผู้หนึ่งแล้ว แล้วมาขุดบิ่งว่าเออคือสิเมนคว่ำเล่าอ่ะลาว่าเจ้ามาอยู่น้ำเพลินเจ้ามาเฮามาอยู่น้ำเพลินน่ะคือเฮาไปป่าไปดงนี่แหละวะเฮากินข้าวเฮาก็ต้องจ้ำจ้ำดิแนจำเอิญเสิร์เด้อกินข้าวกินน้ำเหมือนกันเถอะนะกินข้าวอันกินน้ำลูกน้ำหลานเด้อวันเฉ่นตีไปหาอยู่หากินกับไอโซกไฮมันเถอะนะเออเออเออบัดมาเห็ดคือความลาวาแหละ เมนอะไรบอ่ะมันเกิดคือแล้วเนาะมันกลแยเมนแล้วเพี oh, ่น้องเลยนเนาะจัง oh, ว่ารันเหตุถือกะมันบรไรยากเนาะคองแบบนี้ฮะนั่เอาเห็ดถือแล้วบอกว่าเอ้ยก็คือดีขึ้นมากเลยแต่สีนะกินเข่าก็คือว่าเออมีแห้งกินเข่าก็คือว่าเสพคือว่านวแน่กินเข่าก็คือว่ามีเหือมีแห้งว่าเฉยเต้กิกนั่งอยากเข่าบราข้าเอ้ยกินอยู่นี่กินเข่าลงไฟแล้วนะกลับออกมานั่ง คือเข้าบว่านมีอย่างในท้องอย่างนี้นะเดี๋ยวมันเป็นเจ้าว้าอยู่หนะามิดเเมย์อะนะกินก็ซัมไม่ได้กินแม่กินก็ับไม่ได้กินบัดเฮามาเห็ดแบบนี้แหละเออคือว่ามีแห้งมันแล้วไปเลยบัดเนี่เข็นว่าหูชี่ก็ะเหตเตโดนเลยเนาะเฮียมานางพี่มัยไม่ใช่ถามนี่โอ๊ยแปงเหี้ยน่ะถเงินไปมืดมืมือเท่าไร em mù mù giá nhưng mà bạn em lại vừa hiền lại muồn không muồn sao mà hiền mà phi muồi nhảy mà hiền chứ pí không ai tiệt mù như phun lên nó trước đâu chết chết pì này nó ป็นคนน่ะอายบ่คําเอ้ยคนอายแม่นแบบคั่นกับพ่อกับแม่นี่บ่เว้าเออคนบ่มักปากจังซี่ซะเนาะคนเงียบๆเดพี่น้องเอ้ยแนมงก็คนบ่มักปากเป็นคนแล้วก็แฮงอันนี้เลยเบิ่งบ่าสิเอานให้ที่บางเฮียนด้มื้อนี้บ่ได้ซื้อก็ต้อขนมมาพี่น้องเอ้ยเนาะอร่อยยาเออที่ไปหาเฮียนไปซื้อแนกินอยู่หาเฮียนเด้อเอาไปอ้าอ่า

แม่หมูจักเลยบมูเลยมูจักว่าไปยังให้เงินนี่พอให้สี่พันไปจักซื้อแบบได้เน่บอูติกี้ให้มือละสิบคอยให้เขาว่าบบให้ลายมมอละสิบคันหมูมาคันไปโรงเรียนมีของกินเลยหมูวามากินเน่แล้วอาให้หมูกินแล้วแล้วได้บอกคำจะดีจะดีนะหมูแบบ แบบจักคนแบบใดบ่คําเอ่ยบ่บ่ຖືກดิแม่นบ่ຖືກบ่คําว่าจักคนแบบใดอ้าวมีแต่ว่าตามมุกต้องใจเฮียนนั่นแหละเด้อน้องเด้อดอย่าเฮ็ดแนวนั้นอย่ามาใจเฮียนเด้ออย่านั่งดีๆจบ่อายเพิ่น่พ่อแม่อยู่เมืองนอกเพิ่นเห็นน่ะเห็นบ่บ่อายเพิ่นนะเฮ็ดดีๆล่ะว่าเออเอามีแต่ว่าสิได้กับปาเด้อเด้อบัดนี้เด้อมื้อหน้ามื้อไหนเพิ่นสิได้เข้ามาหาใหม่มาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ ดีแม่งสอาสบายดีไปมัในี้พี่น้องเลยนะโอ้ยแต่ว่าทั้งอาเราปยู่นอนเหมือนชวนมากเลยลาปยู่เนาะต้นเวินเนาะนี่เปยามืออืมยามือเล่นพูดเลยเราพี่น้องเลยเราสิเข้ามานอนอยู่พี่นี่เลยห้องน้ำ้องนายเราก็ได้พักปัญญงมันก็ออกมาในนี้แด้วในไขประตูเขื่อนออกมาในนี้เน้อยเลยเนาะจอดมาหนี้โอ้เข่าเหือนเลยพี่น้องเลยนี่จะเครื่องปลูกของพัง ปพี่น้องเอ๋ยจังไรก็คือจะได้จบคลิปก่อนมาที่นี่ลาพี่ลาหน้องไปแล้วพี่น้องเนาะจะได้ไปเวยบไปงานก่อนฮ้อนเนาะเหลือบตาใช่ไหมฮ้อนแนมแบบางใดก็ได้เอาพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ๋สบายดีเด้อ